ตอนนี้ผมป่วยอยู่นะครับผมยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับโอ้ยมันโดดเหี้ยอะไรนักหนาวะไอสัตว์เป็น jumper ไอ โอเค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  ปั๊บเลยไปเลยปั๊บเอราวันตัดลำแข้ง เอราวันทุบเสยข้าง โอ้โอ้มัน sweep อย่างเดียวเลยเว้ย เฮ้ยกูว่ามึง sweep มากเกินไปแล้วไอสัตว์เอราวัน Tiger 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 โดดหลบแล้วเอราวัน สวัสดีครับเรโพโจนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็มาเล่นสกัดแต่ตอนนี้ผมป่วยอยู่นะครับผมยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับคลิปสื่อน้องเจแบบมันยังทำพิษผมอยู่นะ คลิปนี้ก็เลย อาจจะไม่ได้ มันนะครับผมหรือฮาอะไรเท่าไหร่นะครับผมมาลงคลิปเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยมันไม่ได้หรอยังไงมันก็ต้องทำลงนะครับผมหายไปนานๆเดี๋ยวมัน คนดูมันหายนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาลืม <coughs> ว่า โอ้ยควายเอ้ยว่ากูยังทำอยู่นะครับผม โอเคไปดูกันเลย โอ้ยเอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตัดเลยทีนี้เชียมี่แม่งโผล่มาเลยเอาไป ไม่ตัดก็ไม่ตัด โอเค อ๋อ โห สกัดผมก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีเล่นขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า อย่างที่ผมว่าไปนั่นไงผมเล่น Zangief มานานนะครับ เปลี่ยนตัวละครเป็นตัวแรงใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจว่าภาคนี้สกัดเขาแรงจ๋าขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ จากที่ดูอะ แรงมันไม่ได้ดีเท่าภาคที่แล้วใช่ไหมล่ะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าต้องเล่นแบบไหนนะ จะให้เล่นแบบ Zangief เลยนี่ก็ยากอยู่นะครับ เอาแล้วกูพูดไปเรื่อยเลยเนี่ย เอา จับเอาเอราวันเอาต่อยเอาโดดไหมโดดได้นึง ไม่โดดกู โอเคโอเค เจมี่นะครับใครบอกว่าเจมี่มัน tier ต่ำวะเวลาผมเจอเจมี่ผมรู้สึกว่าผมรับมือมันยากมากเลยนะครับเอาจริง โอ้โอเคพลาดแล้วล่ะจ้า ปั๊บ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  โอ้ เฮ้ย เฮ้ยยืดหมัด อ๋อลืมนะครับ ถ้า medium punch สกัดสับศอกมันนะผมติดไปใช้นะครับผมมันใกล้นะ ต้องเอาไปใช้ใกล้ๆใกล้ๆเท่านั้นอึบอึบอึบ combo ง่ายๆไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะ เฮ้ย เอ้าแล้วมันกระโดดตอนที่ผมไม่ได้โฟกัส ชอบ sweep นักนะไอสัตว์ ฮะฮะ โอ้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 มัน sweep อย่างเดียวเลยเว้ย เอา เฮ้ยกูว่ามึง sweep มากเกินไปแล้วไอสัตว์ นี่กูป่วยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย ยังไม่อยากใช้เสียงเยอะ โอเคไปเอาแม่งตายเลย เอาเอราวันตัดลำแข้ง เอราวันทุบเอราวันเสยคาง ไม่ไหวครับ ไม่อยากปล่อยให้มันรอดไปได้ครับยอมใช้ซุปเปอร์3เลย ขี้เกียจเจอมันนะครับเจมี่นะครับ เอราวันไทเกอร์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  ไทเกอร์เอราวัน โอเคโอเคโอเคจ้า อ๊บ อึ๊บช่วยละ โอเคได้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 อยู่ได้อยู่รอลมสักแป๊บ โอเค <laughs> พลาดไอ้เหี้ยตั้งนานไม่เคยพลาดนะ โอเคไอ้สัตว์ รอบนี้คงไม่พลาดนะ โอ้โห เฮ้ยอะไรอะ โอเค อ้าวเห็นความพัฒนาผมปะ โอ้ก็มีนิดนึงก็มีนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับไม่ได้เก่งมากมันไม่เท่า Zangief แบบผมมั่นใจในฝีมือ Zangief มากกว่านะ แต่มันสนุกดีนะครับนานๆทีเล่นตัวแบบนี้บ้างก็ มันดีเหมือนกัน เอราวันไทเกอร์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  โดดหลบแล้วเอราวัน โอ้เป็น overhead นะครับเมื่อกี้ผมกันได้แต่ว่าผมกันพลาด ไอ้สัตว์ เอราวันไทเกอร์เอราวันไทเกอร์เอราวันไทเอราวันไทเกอร์เอราวันไทเกอร์มันยาวมากนะครับ <laughs> เอา ถ้า normal สกัดมันไกลจริงๆนะครับ โคตรไกลแล้วมันแรงด้วยนะครับนี่เนี่ย ไอ้นี่ครับโอ้มันตีผมด้วยมึง โอ้ ชอบ sweep มากนะครับตัวนี้ โอเคจ้า ครั้งนี้ไม่พลาด Keep it simple ไว้เพราะมันง่ายๆเข้าไว้นะพี่น้อง ขันมันยากมันก็สิ เฮ็ดบ่ถูกต้องกันนะความหมายผม ขันให้มันยากมันก็ คืนโกโก้ก็กว่า พอละเฮีย เฮ้ยมึงจะ โอเคยอมตายไปแล้วเนาะทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เวลาเราเหนื่อยเนี่ยกูเกลียดเกลียดนะครับผมเกลียดสิบหายเลยอันไดยิมแพ็กนี่ยานมัน อ้อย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 มึงนี่ก็ได้เนาะ เอา กดผิด ได้แพ็ก ปั๊บปั๊บปั๊บเอาประคัด ตอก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  ไม่มีได้อิมแพกนะครับ ผมกดได้อิมแพกนะเมื่อกี้แต่ไม่มี เอาได้เว้ย โอเคเอามึงให้กูตายไปเลยไอ้เหี้ย เอ้ย เอาเต็มที่ เต็มที่เต็มที่เต็มที่ drop combo ซะหน่อยนะมึงโอเคมันไม่ drop แต่ก็รู้สึกว่าผมสู้ได้มากขึ้นนะครับกับวันแรกที่เล่น วันแรกนี่คือแม่งไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่เป็นเลยอะ แต่เล่นเป็นแล้วมันสนุกนะสกัดอะ แต่ผมบอกกันนะคนที่เล่นโชโตมาเนี่ยเล่นสายโชโตแล้วมาเล่นสกัดอะ อาจจะไม่ค่อยชินนะครับเพราะมันช้ามากนะครับอ้าวชิบหายแล้ว โอ้ ตัวมันช้ามากๆนะครับ โอ้ยมึงจะแหลกทำไมล่ะกูจะพันนิดมันเนี้ย โอ้โหขอบคุณมากครับ Street Fighter 6ขอบคุณจริงๆกำลังมันเลยแหละ ไปตานี้ขอชนะนะ ได้โชว์เขาหน่อยไอ้เหี้ยไอ้เสี่ยวแกังเหรอไอ้เหี้ยเสี่ยวกัง ระยะเหรอมึงอะฮะ ระยะแน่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  แน่ แน่ไอ้สัตว์ แน่ไอ้สัตว์ ไม่ระยะแข่งกูโดดมางั้นเหรอ โอ้โหเฮ้ยมึงตัวระยะก็เล่นระยะไปดิ ไอ้ฮา ระยะสู้กูไม่ได้เข้ามาเลยงี้เหรอ มา คุณโซเลโด ไป มึงระยะมึงก็ระยะไป อุ้ยไม่ทันได้ไงวะ เมื่อกี้กดไปแล้วนะ เอากด โอ้ยมันโดดเหี้ยอะไรนักหนาวะไอสัตว์เป็น jumper ไอ โอเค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  โอเค ยาวชิบหาย โดดเหี้ยอะไร ฮะฮะ โดดโดดโดดมึงกระโดดมึงกระโดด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  combo เลยกูเนี่ยกระโดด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 มา กระโดดมา กระโดดมามึงกระโดดมาแค่นั้นแหละมึงกระโดดมา มึงกระโดดมาแค่นั้นเองกระโดดมาแค่นั้นเอง เออนั่นแหละ ไอ้พวก jumper อะไรกันนักกันหนา โดดอยู่นั่นละเว้ยมึงเล่น JP มึงระยะหน่อยดิ โอเคกระโดดไหมมันกระโดดจริงนะ เมื่อกี้ผมกะว่ามันจะไม่กระโดดนะเมื่อกี้ ก็เลยไม่ได้ anti-air เราไว้ เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด ถ้าเป็นเมื่อกี้มันจับนะครับ เผื่อใครไม่รู้ มึงกระโดดดิ เอ้าเฮ้ย อุสู้ไอ้นังตะ จะโทเทกว่า ไทเกอร์นี่ โดด กระโดด กระโดด นั่นแหละ เอ้าเฮ้ย combo กูอะ combo กูอะ กูพลาดแล้วพี่น้องเอ้ย สวยแล้วโอ้ มึงยังจะกระโดดอีกเหรอวะ โอ้เพื่อน โอเคโอเคเย็น มา โอ้กดผิดไปกด medium punch เฉย โอ้ กระโดดมา กระโดดมา เอ้ากูก็ ทำไมกูไม่ anti-air วะกูเป็นกดอะไรขึ้นของกูวะ ใจเย็นใจเย็นผมหลอนละกูหลอนละอันนี้กูหลอนละ โอเคโอเค ไอ้เหี้ยกูเป็นเรื่องของกูเมื่อกี้ เอาชนะแล้วเหรอ โอ้ ไอ้เหี้ยมันรู้ตัวว่าชนะเลยเนี่ยโอ้โหพอชนะง่ายมันก็ ไอ้นี่มันกระโดดอย่างเดียวครับมันอ่านออกง่ายอยู่อะมันก็เลย อันเนี้ย แต่ชนะคือชนะ มาแล้วครับเจอ Ryu ประเทศจีนซะด้วย ไปกันเลย你叫什么名字我叫李博เห็นที่ผมเคยเรียนจีนนะครับ แต่ว่าลืมไปหมดแล้วครับรู้แค่เมื่อกี้你叫什么名字李就把就是你叫什么名字你叫什么名字ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไป เล่นระยะต่อเล่นระยะต่อเล่นระยะต่อโดดไหมโดดไหมโดดตอนนี้โดดหลอกนะ เล่นระยะเปล่าเล่นระยะเปล่าปา medium ปา heavy ปา medium เอราวัน tiger เอราวัน tiger เอราวันเอราวันเอราวัน anti-air พลาดไอสัตว์เอ้ย โดนเลยครับสมควรโดน โอเคโอเค อุ้ยไม่นึกว่าจะกระโดด ผมไม่นึกว่ามันจะกระโดด กระโดดบ่อยอยู่นี่ โอเคโอเคโอเค โอ้โชคดีเป็นบ้าเลยครับเดาถูกพอดี <laughs> ฮ่า ฮ่า ป่วยนะครับพูดดังไม่ค่อยได้นะครับเห็นขนาดไหนพูดดังนั่นคือผมหลุดนะครับ อย่า ว้าว นี่ไง ไปไป ไป อัปปะคา อัปปะเอาหวยเอ้ยกดผิด มาเลย วู้ ปั๊บเลยไปเลยปั๊บเอราวัณตัดลำแข้ง เอราวัณทุบเสยข้าง วู้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ไม่ได้เล่นนานก็ฝึกคอมโบกันมานิดๆหน่อยๆนะครับนิดหน่อยๆนิดหน่อยๆไอ้ได้ไอ้ได้ ไอสัตว์โอ้โหนี่แหละถ้าสกัดผมเบื่ออย่างหนึ่งนะครับถ้าส่วนใหญ่มันเตะไม่โดนนะครับเป็นไฮ นั่นเห็นไหมเห็นไหม อย่า โอ้ ตั้งสมาธิแล้วสวน โอเคสมควรตายแล้วกู ตัดล่างครับโดดคอร์อัพจับโอเคค่อยๆไป แม่งไม่สนเลยนะครับ สติงไอ้ที่มันคล้ายๆจิน Ryu เนี่ยเอาจริงมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ปั๊บปั๊บเนี่ยมันต้องใช้ ปั๊บ โอ้โหผม anti-air พ่ายแล้วครับ รีบกดไปอันนี้คือผมเริ่มโลกแล้ว โอ้เสียดาย แต่ถึงกดทันผมก็ตายนะครับไดอิมเพจเมื่อกี้เลือดน้อย โลกครับผมเริ่มโลกแล้ว ต้องใจเย็นหน่อยนะ โอ้ วู้ โอ้เสียดาย มึงไปตรงนั้นไป โดนไหม โอ้โหกูกด ทำไมวะกูก็ anti-air ดีๆนี่ ลืมนะครับ พอแล้วไอสัตว์ โอเคใจเย็นใจเย็นแล้วไทเกอร์ไป โอ้ สวยละ โอ้ได้อยู่เว้ย โอเคได้อยู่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 ผมพลาดเมื่อกี้ผมพลาดนะ พลาดเยอะอยู่ สัญญากับตัวเองว่าจะไม่พลาดเป็นครั้งที่สอง นี่ไงล่ะไม่ได้พูดเล่นๆไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยแล้วคอมโบไดแลนผมหมดไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ โอเคใจเย็นใจเย็นไดแลนหมดก็ใช้อย่างอื่นไปได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรทั้งนั้นแหละ ปล่อยไปเลยขึ้นมาแล้วกูเตะนะกูเตะนะเตะนะมากูเตะนะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้กูใกล้โดนกำแพงแล้วไม่ใช่อะไรนะ เสร็จกูละไป วู้ โอ้ยเอาเรื่องเอาโอ้ชนะแล้ววู้เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม หรือจริงๆแล้วกูป่วยแล้วกูเล่นดีกว่าวะเพราะกูไม่ค่อยได้พูดวะ เออเว้ย ก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับสกัดวันนี้อันมื้อนี้ผมป่วยนะครับผมเลยอันบ่ม่วนปานใดเนาะ ขออภัยด้วยนะครับผมสมันไม่สนุกเท่าไหร่นะเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะมันป่วยนานมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าไอ้คนไปดูคลิปสื่อแม่งเป็นโควิดหรือเปล่านะครับก็เลยมาติดผมเนี่ยแต่ก็ อาการดีขึ้นนะครับผมก็เลยมาลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ที่มาลงให้ดูแล้วถ้าใครถามว่าเอาป่วยทำไมไม่พักวะพี่อะไรเงี้ยการพักนี่แหละครับผมการพักเล่นเกมเนี่ยแหละคือการพักของผมนะครับผมก็เล่นนะครับตอนผมป่วยผมก็ว่างๆก็ลุกขึ้นไปเล่นบ้างนะมันเบื่อนะครับผมนอนเฉยๆมันเบื่อนะผมก็เลยว่าเอาไหนๆก็เล่นแล้วก็ลงให้ดูหน่อยละกันนะครับผมแค่ว่ามันจะไม่พูดมากเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่ได้ลงคลิปไปนานๆเนี่ยบางทีเดี๋ยวคนดูมันหายนะครับผมแบบว่าโอ้ไอ้เหี้ยพี่โจแม่งไม่ลงคลิปแล้วไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกว่ากูยังอยู่นะครับผมกูยังไม่ตายแค่ ป่วยนิดหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เบอร์คำสิบอกแล้วครับ สวัสดีครับ